ชุดนี้เป็นพระเลี่ยมเก่าจากบ้านลูกศิษย์ครับด้วยความรักความศรัทธาในบารมีครูบาอาจารย์ หลายท่านเอาไปเลี่ยมตั้งแต่สมัยหลวงพ่อทั้งเลี่ยมเก่าทั้งเลี่ยมใหม่วันนี้เจอมาหลายๆองค์ก็เอามาให้ท่านดู ชุดแรกนี่ผมชอบมากเลยองค์นี้คุณดูก่อน <laughs> ชอบมากเลยเขาดีไซน์คุณดูนะ นี่คือพระคำข้าวมหาลาภครับทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองเขาเลี่ยมนี่กุท่านอาจารย์ยกทรงครับ ท่านอาจารย์ยกทรงที่ใครดูคลิปหลวงพ่อจะมีลุงคนหนึ่งใส่แว่นที่คอยโต้ตอบกับหลวงพ่อนี่คืออาจารย์ยกทรงเลยครับ สององค์นี้เป็นรุ่นแรกครับซ้ายขวา นอกนั้นเป็นรุ่นสองครับเนี่ย บางท่านชอบแบบนี้เพราะว่าเวลาเอาไปตั้งนะที่ทำงานหรือว่าตั้งบูชาที่บ้านมันสบายใจมันเจริญศรัทธามันเจริญตาคุณเนี่ยคุณดูติดเต็มฝ่ามือผมเลย <laughs> ผมชอบมากเลยเนี่ย ผมชอบมาแพงมากเลยผมก็ชอบไงคือคือมองแล้วชอบไงแล้วพอมาดูเสร็จอ๋อนี่เป็นรุ่นแรกสององค์แล้วก็มีบัวหลายจุดรุ่นสองนะบล็อกหายากนอกนั้นเป็นบล็อกพระบาทขีดแล้วก็พระบาทขีดฐานตุ่มก็หายากทั้งหมดนี่นะฮะ วินเทจมากชุดนี้นะครับเนี่ยแล้วอย่างนี้ก็ บอกเขาแขวนมาอย่างเงี้ยเนี่ยเช่ามาจากลูกศิษย์คุณดูดิพระหางมากรุ่นแรกปิดทองพระข้าวปิดทองพระข้าวปืนแตกพระข้าวปิดทองมีสององค์เนี่ยเนี่ยเขาแขวนอย่างนี้เลยผมก็บอกไหวไหมเนี่ยเขาบอกแขวนมาตลอดเนี่ยนี่จะใช้เงินก็เอามาปล่อยผมเนี่ยแท้พระแท้เดิมๆจากบ้านนะครับ พระหางหมากมหาลาภ องค์นี้นี่สวยดี นี่บล็อกสองจุดนิยมนะครับบล็อกสองจุดนิยมปุยเดิมๆแล้วเขาเลี่ยมแบบโอ้โห หนาตึบหนาเตอะเนี่ยชอบมากเลยงานเลี่ยมนะเนี่ยหล่นนี่หลุดมือแล้วนะแต่ยังไม่เป็นไรเนี่ยเลี่ยมดีขนาดนี้นี่โอ้โหสาธุนะครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นพระคำข้าวรุ่นสองครับองค์นี้ก็จะเป็น บัวไหลจุดรุ่นสองครับสวยดี สวยดีคมดีองค์เนี้ยชอบนี่เห็นไหม คมชัดแว่นหลวงพ่อติดนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเนี่ยเขาสีอันนี้มั่งสีนี่สวยดีนะเพชรเป็นเพชรเป็นอย่างเงี้ยนะพระเด่นเข้าใจทำ เข้าใจเลี่ยมพระข้าวรุ่นสองนะครับอันนี้เป็นพลาสติกเหลืองพลาสติกแดงเนี่ย องค์นี้สีฟ้าเลย องค์นี้สีฟ้าเลย เข้าใจทำ องค์นี้สีเขียวนี่ เลี่ยมแล้วนี่ดีอย่างหนึ่งก็ดีอะไรรู้ไหมฮะ เขาเลี่ยมปลอดภัยแน่นอนเพราะ บางทีเราไปเลี่ยมเนี่ย บางทีช่างฝีมือไม่ดีก็โดนเนี่ย ผมก็มีเก็บเก็บไปครับเนี่ยพัมข้าวรุ่นสองนะ นี่กรอบเขียวกรอบแดงกรอบฟ้ามีมีทุกสีแล้วนะ นี่เป็นกองกองเนี่ยคนชอบนะคุณนะเอามาให้คุณดูกันรวมๆนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จทุกคลิปเดี๋ยวผมต้องขอเข้ามาพระรัตนตรัยอยู่แล้วบางทีหยิบจับนะไวไปมั่งอะไรไปมั่งก็ อาจจะมีโทษมีภัยเราก็ขอเข้ามาครับเราคนเคารพพระนะครับนี่สวยรุ่นสองครับ พระข้าวรุ่นสองเนี่ยเก็บได้เก็บนะฮะเพราะว่าพระที่หลวงพ่อพูดถึงมากที่สุด และก็ทำยากที่สุดในบรรดาพระของหลวงพ่อทั้งหมดนี้ก็ไม่หนีพระข้าวรุ่นสองนะครับท่านบอกว่าอานุภาพเนี่ยให้ลาภจริงๆเราลูกหลานหลวงพ่อทุกคนเนี่ยรู้ว่าจะต้องมีพระคำข้าวแต่บางองค์มีบางคนมีองค์สององค์อะไรก็เอาให้มันเพียงแต่เพียงพอต่อจำนวนสมาชิกในครอบครัวของท่าน นะ เดี๋ยวสงครามใหญ่มันมามันจะไม่พอแบ่งกันนี่องค์นี้ไปเป็นพระปิดตา พระปิดตาปีหนึ่งแปดรุ่นแรกซองเดิมแล้วเขาก็ไปเลี่ยมทับทับซองเดิมนี่ เออผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าอย่างเงี้ย <laughs> เห็นแปลกเห็นชอบเลยผมก็เอามาดิครับสวยเนี่ยเพราะว่าพระเขาแกะมาจากถุงเดิมๆอย่างเงี้ยอย่างถุงเดิมวัดอย่างนี้ผมไม่ได้แกะนะฮะเนี่ยเอามาให้ดูเนี่ยถุงสังฆทานสิบองค์ ถุงสังฆทานสิบองค์ปีสามสี่สามห้านะท่านหลวงพ่อเนี่ยทำบุญต้องพันหนึ่งสมัยนู้นนะ เนี่ยพระเดิมๆเนี่ยไม่ผ่านการบูชาเนี่ยถุงเดิมๆแล้วก็พระเลี่ยมพลาสติก เนี่ยเขาก็แกะมาจากถุงเดิมเอามาเลี่ยมเนี่ยถ้าใครต้องการบูชาแบบไม่ต้องไปลุ้นว่าช่างจะทำดีไหมดีไหมไม่ดีแล้วก็เลือกสีได้ด้วยนี่ติดต่อผมมาได้ได้เลยนะ มีมีอยู่กองหนึ่งนี่สักประมาณยี่สิบองค์คุณผมมีอยู่กองหนึ่งได้มาสักยี่สิบองค์ก็ถ้าท่านใดอยากได้ก็ไลน์ผมเหมือนเดิมนะครับคุณพงษ์นะครับไลน์แอดแอดพงแปดแปดเก้านะครับแอดพงแปดแปดเก้า คุณพงษ์พร้อมบริการเหมือนเดิม ถ้าใครขี้เกียจเข้าไปดูคลิปเก่าๆตามข้อมูลก็นี่เลย พงแปดแปดเก้า ไอ ดี ผมนะเข้าไลน์แล้วเนี่ย แอท พี โอ เอ็น จี แปดแปดเก้า ทักไลน์มาครับมีแบ่งปันชุดนี้ผมแบ่งได้นะครับพระสมบูรณ์เดิมดีพระเดิมๆแล้วก็เลี่ยมพร้อมใช้เป็นพระมหาลาภที่ถ้าคุณมีแล้วผมต้องแนะนำให้คุณเก็บอีก หลวงพ่อท่านบอกว่าเก็บให้ดีเก็บให้มากต่อไปเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนชุดนี้ การันตีความแท้เดิมจากวัดท่าซุง คุยกันในไลน์ต่อเจอกันนะครับสวัสดีครับ